มาแล้ว 18 ตุลาคม 64 อนุวัฒน์จัดให้แจ้งข่าวเคาะแล้วเงินเกษตรกรได้เท่าไหร่โอนเงินชดเชยชาวนา สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะก็มาพบกันในวันที่ 18 ตุลาคม 2564 ค่ะและก็เช่นเคยทางช่องมาแจ้งข่าวสารมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารสำหรับข่าวสารเงินพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะก็รอเงินในส่วนตรงนี้กันอยู่นะคะสำหรับการโอนเงินชดเชยชาวนาซึ่งทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ได้ออกมาสรุปแล้วนะคะว่าเคาะแล้วนะคะได้เงินชดเชยชาวนาได้เท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสารก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะและก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยนะคะซึ่งก็ขออนุญาตนำมาแชร์นะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบทั่วกันค่ะ
หลายคนถามถึงเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่พื้นที่ถูกน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชสวนพืชไร่นะครับตอนนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรมีการสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปสำรวจพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหนเบื้องต้นมีการเคาะราคาที่จะ ให้เงินช่วยเหลือนะฮะเบื้องต้น สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมนะครับ คือจะมีการชดเชยให้นะครับครัวเรือนละไม่เกิน30ไร่แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับแบ่งเป็นข้าว ไม่เกิน 30 ไร่ก็คือได้ไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่และก็พืชผักไร่ละ 1,980 บาทนะครับ ไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆไร่ละ 4,048 บาทด้วยกัน แต่ถามว่าได้เมื่อไหร่ ต้องรอเขาสำรวจก่อนนะครับ ต้องรอนะเพราะตอนนี้บางพื้นที่ยังน้ำท่วมอยู่ บางพื้นที่อยู่ในระหว่างการสำรวจ แต่ว่าการเคาะช่วยเหลือเบื้องต้น
ก็ชัดเจนนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะที่ได้รับประสบภัยน้ำท่วมนะคะสำหรับข้าวนะคะก็ได้รับสูงสุดถึง30ไร่ได้ไร่ละ 1,340 บาทนะคะก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลยนะคะณตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่ค่ะก็สำหรับความคืบหน้าทางช่องก็จะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องชาวนาให้ทราบตามลำดับค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ